สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะฮะวันนี้นะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูนะฮะรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะ3รุ่น 3 แบรนด์นะฮะขวัญใจมหาชนชาวไทยนะฮะด้านหน้าผมนี้เลยนะฮะ3คันนี้ผมบอกได้เลยว่านะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้งานมากๆนะฮะสมรรถนะต่างๆนะครับแตกต่างกันไปนะฮะแต่ละรุ่นนะครับไม่เหมือนกันจุดเด่นจุดด้อยนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆท่านใดนะที่สนใจนะฮะคันไหนยังไงนะฮะก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัวนะฮะรถครอบครัว3รุ่น3แบรนด์นี้ รบกวนนะฮะพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคันไหนจะตรงสเปคที่เพื่อนๆพี่ๆกำลังตามหาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคันแรกก่อนเลยนะคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถบ้านนะครับเป็นเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะฮะเกียร์ออโต้ขับ 2 ปี 2017 นะฮะ ไมล์อยู่ประมาณหลักหมื่นนะฮะไมล์หลักหมื่นนะครับป้ายทะเบียนสวยเลยนะฮะได้เป็นสีขาวมุกนะฮะคันนี้ก็ราคาป้ายแดงก็อยู่ประมาณ ล้านอัพนะประมาณล้าน4ล้าน5นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรถบ้านด้วยนะครับรถบ้านด้วยสวยๆไมล์น้อยนะครับออปชั่นล้นๆนะสำหรับตัว Pajero Sport นะฮะคันนี้นะครับเราเปิดขายเพียง 789,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 789,000 บาทนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับเครดิตดีรายได้2เท่าของค่างวดนะฮะฟรีดาวออกรถ0 บาทนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะ common rail DID นะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้าหรือว่าโฉมของเขาเนี่ยให้เป็นทรงสปอร์ตนะฮะนี่เลยไฟหน้าแบบ projector lens นะครับมีไฟ daytime running light นะฮะมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวนี้ นะฮะ สวยๆขับ2นะครับผมนะแต่ยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับตัวนี้นะครับนะสวยๆเลยเป็นรถสีขาวด้วยค่อนข้างหายากนะฮะเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่สนใจนะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับตัวรถบางๆบางๆเลยนะคันนี้บางมากนะคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะแล้วก็คันนี้รัดด้วยกับยางดันล็อกนะฮะยี่ห้อดันล็อกนะนี่ยางปี 2021 นะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะฮะ นี่นะฮะสวยๆดิสเบรกแล้วด้วยนะดูช่วงลงช่วงล่างนะลูกค้า นี่เลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ16,000 17,000นะ16,000 17,000นะตัวนี้ยังไม่มีอาราวิวมาให้นะครับนะตัวรถสวยมากกระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะกุญแจ keyless นะรายละเอียดต่างๆนะรูทลงรูทแหลกต่างๆมีมาให้ครบดิสเบรก4ล้อนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นะใครสนใจนะติดต่อสอบถามได้นะฮะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะมีเซ็นเซอร์มาให้4จุดมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยไฟท้ายนะดีไซน์เป็นตัวสัญลักษณ์ตัว P เลย นะครับนี่นะครับผม นะเป็นรถ ครอบครัว7ที่นั่งนะเบาะ3แถวเป็นเบาะหนังนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยเดิมๆนะฮะลูกค้าเดิมๆเลยนะครับ mark โรงงานอยู่ครบแอร์ราวมีจอมาให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะช่วงลงช่วงล่างนะลูกค้าดู กริบมากๆนะ789,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ789,000 บาทนะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะได้รถสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะฮะค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะฮะดูเบาะดิดูเบาะนะฮะลูกค้าตะโคงตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะ กริบจริงๆนะฮะนะครับไม่ได้หมกเม็ดไม่ได้โม้แน่นอนนะครับลูกค้าไม่เชื่อมาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับกันได้นะครับนะสวยๆเลยดูนะฮะรถบ้านสวยๆแบบนี้นะค่อนข้างหายากเลยนะคันนี้นะครับ Pajero Sport 2.4 GT Premium นะฮะ model year ปี 2017 นะฮะนี่ไมล์ 54,000 นะครับนะไมล์ 54,000 ตรงๆเลยนะครับ push start พวงมาลัย multifunction cruise control มีรีโมทมาให้นะครับเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับกริบๆเลยนะครับนะใครชอบคันนี้นะครับก็ สอบถามกันได้นะ 084-384-8404 นะครับสำหรับ รถครอบครัวนะ7ที่นั่งคันแรกนะ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 2 ปี 17 นะครับไมล์ 56,000 นะฮะคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยอ่ะมาดูคันที่ 2 นะแบรนด์ Isuzu นะครับนะอันนี้ก็เป็นขวัญใจมหาชน ชาวไทยของเราเหมือนกันนะเป็นตัว Isuzu Mu X Iconic นะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะขนาด 3.0 ลิตรนะครับเป็นตัว DA DVD Navigator ตัวท็อปสุดของรุ่นนั่นเองนะครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับปี 2018 นะครับจุด19นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว อันนี้ Iconic แล้วก็ Donic นะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Donic ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นสีดำนะฮะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับนะคันนี้ก็สวยนะใครที่แบบ ชอบแบรนด์ Isuzu นะครับก็จะโดดเด่นอีกแบบหนึ่งนะฮะ การดีไซน์ก็จะออกไปอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 3.0 Blue Power นะครับเป็นตัวเครื่อง 3.0 ลิตร 177 แรงม้านะครับตัวนี้ก็ให้มันเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันนะครับนะกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับมีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับรถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะลูกค้านี่เลยนะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะฮะ ได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับคันนี้ นะยางโยโกฮาม่าขอบ 18 นะฮะขอบ 18 ยางปี 2022 นะครับดิสเบรกสีล้อนะครับยางจะเป็นสีล้อแม็กจะได้เป็นสี two-tone นะครับ นี่เลยกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกุญแจ keyless มี roof rack มาให้นะครับมีมาให้ครบดิสเบรกสี่ล้อไฟท้าย LED นะครับนี่นะครับ หล่อมากนะครับหล่อมากคันนี้หล่อมากนะครับ สวยๆเลย นะครับ มีเสารับสัญญาณแบบ shark fin นะครับ นี่ช่วงลงช่วงล่างเดิมๆนะลูกค้าประตูนะครับด้านหลังก็เป็นประตูแบบ manual นะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะเป็นเบาะ3แถวตัวนี้ก็ค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้านี่เลยนะครับเบาะสามารถพับราบไปได้เลยนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับสามารถทำเป็นเตียงนอนได้นะครับมีจอมาให้ขนาด 10.5 นิ้วนะครับติดมาให้แอร์ราวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ามีกล้องถอยหลังมี navigator นะครับนะมีครบเลยนะครับ นี่เลยเบาะสวยๆ นะครับแบบนี้นะครับเบาะสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ ราคาเพียง 889,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction นะครับติดลำโพงเพิ่มมาให้นะครับนี่เลยนะครับเกียร์ออโต้ขับ2นะครับจอด้านหน้า 8 นิ้วนะฮะรองรับ DVD FM AM USB Navigator นะครับ Air Auto นะครับกระจกด้านหลังมีกล้องด้านหน้าแถมมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ นะฮะ 3.0 DVD Navigator นะครับเกียร์ออโต้ขับ 2 ปี 2018.19 นะฮะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลย 084-384-8404 อ่ะไปดูคันสุดท้ายนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัวคุกกี้นะครับ All New Fortuner 2.8V ขับ 2 นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2016 นะครับปี 2016 ไมล์ 50,000 กว่าโลได้เป็นสีขาวนะตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตร 177 แรงม้านั่นเองนะฮะได้เป็นสีขาวคันนี้นะครับก็ขายอยู่ที่ 900,000 นะครับ 29,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับตัวนี้ผ่อนจะอยู่ประมาณ 18,000 19,000 นะครับประมาณ 18,000 19,000 นะครับนะตัวรถสวยๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับนะ ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ล้อแม็กขอบ 18 นะฮะยางปี 2020 นะฮะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับนี่เลยกระจก เบ้าเปิดจะเป็น สีโครเมียมนะกุญแจ keyless นะครับผมมี roof rack มี rack นะฮะติดมาให้เรียบร้อยนะครับมี rack ติดมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่เลยนะเป็นแบรนด์ VRK นะครับนี่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะปี 16 นะครับ ตัวเครื่อง 2.8 นะมี กล้องถอยหลังนะครับ มีเสารับสัญญาณเป็น shark fin นะครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ Fortuner จะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ล้นกว่าคนอื่นเลยนะครับนะแล้วก็รายละเอียดตัวรถน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเดิมๆเลยนะฮะลูกค้าเบาะภายในจะเป็นเบาะ3แถวนะครับแปลกกว่าคนอื่นก็เบาะแถวที่3นะฮะจะพับด้านข้างนะครับ แต่ตัวนี้ก็โหติดจอมาให้ด้วยนะฮะปกติเดิมๆจะไม่มีจอกลางนะครับ แต่ตัวนี้มีจอติดจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ มีจอมาให้นะครับ นี่ติดมาให้พิเศษเลยนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ นะฮะมีจอหน้าหลังนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับเป็น push start นะพวงมาลัยไมล์52,000นะฮะลูกค้านะ929,000 บาทนะครับ929,000 บาทนะครับไมล์52,000นะครับป้ายแดงอยู่ประมาณ1.4 ล้าน นะครับป้ายแดงอยู่ประมาณ1.4 ล้านนะครับตัว All New Fortuner 2.8 ขับ 2 คันนี้ปี 2016 นะครับ นี่เลยนะครับนะผมพาชมทั้ง 3 คันแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบคันไหน อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะร้านเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ก็นะฮะขอฝากด้วยนะครับ พี่ๆชอบคันไหนยังไงนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ รถยังว่างยังไม่มีใครจับจองนะครับ การันตีนะครับ ไม่มีประวัติชนนะเอ้ยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะตัดต่อ modify หมกเม็ดต่างๆ ไม่มีนะฮะเรารับประกันนะครับหลังการขายประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ 90 วันนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะครับนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีส่งรถให้ด้วยนะครับนะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ Fortuner นะครับ 929,000 บาท Mu-X นะครับ 889,000 บาทนะครับ แล้วก็ Pajero นะครับ 789,000 บาทนะครับ ชอบคันไหนยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลย 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ